ท่านผู้ชมครับเราจะไปดูบรรยากาศเวทีปราศัยที่ภาคใต้กันบ้างครับของพรรคประชาชนวันนี้ตั้งเวทีปราศัยใหญ่ที่หาดใหญ่นะครับเขาเดินสายใต้เนี่ยเป็นคาราวานใต้สองสายนะครับบินหลาดงฝนใต้นี่เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกับคุณพัสราจิกคำครับ
พี่น้องครับ ประเทศเราติดเชื้อสีเทาหนักมาก
ค่ะตอนนี้เวทีปราศัยใหญ่ของพรรคประชาชนถือว่าเป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ
หนักจริงๆ เชื้อโรคสีเทาลามทุกกระทรวง
อย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้ค่ะ เป็นลีลาการปราศัย
ลามทุกอวัยวะ
ใหญ่ของคุณนายแพทย์
วันนี้ มีเพียงยาสีส้มเท่านั้น
สุพัฒน์หาสุวรรณกิจค่ะ ซึ่งเป็นผู้สมัครสสเขต2หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ที่จะทำให้ประเทศไทยหาย
เป็นอีกคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวเต็งของพรรคประชาชนเลยทีเดียว
เลือกพรรคส้มเท่านั้นไปเยียวยารักษาประเทศไทย
อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูลีลาบางช่วงบางตอนสดๆในตอนนี้ค่ะ
เมื่อฟ้าเป็นสีส้มผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ค่ะและอยากจะชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคประชาชนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ เป็นการรวมตัวของคาราวานพรรคประชาชนสายใต้
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับหมอสุภัทร
ทั้งสายบินลาดงที่เดินทางจากจังหวัดนราธิวาสแล้วก็สายฝนใต้
สุวรรณเกต
ซึ่งเดินทางมาจากอำเภอเมืองสงขลาค่ะ มารวมกันที่นี่ที่ลานหน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่
ตื่นเถิดประชาชน อย่ายอมทนก้มหน้าฝืน
จัดเป็นกิจกรรมปราศัยใหญ่ของพรรคประชาชนใช้ชื่อว่าล้างเทาสงขลา
ทุนเทากระบอกปืน หรือทนคลื่นกระแสเรา
กาส้มทั้งแผ่นดินค่ะ การปราศัยเริ่มจากตัวแทนผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนขึ้นปราศัย
ชนชั้นนำกัดกินชาติช่างดาดาความโฉดเขลา
ซึ่งมีนายรอมฎอนปันจออดีตสสพรรคประชาชนเปิดเวทีขึ้นกล่าวปราศัยเป็นคนแรกค่ะ
ปริ้นปล้นกะลั่นเอาประโยชน์เราเฉพาะตน
บอกเล่าถึงการเดินทางด้วยคาราวานบินหลาดงเริ่มจากจังหวัดภูเก็ตว่า
แกนนำคนต่อไปคือว่าที่สสบัญชีรายชื่อครับ คนนี้คือ
คาราวานนี้ก็เหมือนการเดินทางค่ะไม่ใช่แค่การหาเสียง
หัวหมูทะลวงฟัน ด้านความมั่นคงและชายแดนครับ
จะเจอความหวังของผู้คนเป็นการเดินทางร่วมกันได้มีการแลกเปลี่ยนความหวัง
ตัวช้างตัวม้าราชาสแกมเมอร์
กันในระหว่างทางค่ะ และเป็นการรวมตัวของผู้คนที่หลากหลายสะท้อนถึงความเป็นจริงของประเทศไทยค่ะ
ผลงานเขาเป็นที่โจษจัน รังสิมันรอ
ซึ่งมีความแตกต่าง แต่ก็มีความหวังร่วมกัน
ไป
ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงซึ่งพรรคส้มตั้งแต่อนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชนก็ทำการเมืองด้วยความหวังค่ะ
เสียงมาเสียงมา เสียงมาเสียงมา เสียงมาเสียงมา
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายมักมีการกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสี เพื่อทำให้คนตัดสินใจโหวตซึ่งตนเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ถูกด้อยค่าเช่นเดียวกันค่ะ ว่าเป็นคนแบ่งแยกดินแดน จึงอยากให้ทุกคนหนักแน่นมั่นใจเชื่อใจแล้วก็ เชื่อใจประชาชนค่ะ พร้อมกันนี้ยืนยันว่าตนเองนั้นไม่เชื่อในการแก้ไขปัญหาด้วยความรุนแรง แต่จะต่อสู้ด้วยการเมืองซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
โค้งสุดท้ายเนี่ยมักจะมีการกล่าวหา มีการใส่ร้าย มีการป้ายสี ในเกมของการเลือกตั้งเพื่อทำให้คนตัดสินใจโหวต ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทุกท่านคงทราบแหละนะครับผมเองเป็นหนึ่งในสสของพรรคส้ม และก็ เป็นคนหนึ่งในเป็นเป้าหมายแล้วกันเป็นเป้าหมายในการที่จะถูกลดทอนความน่าเชื่อถือด้อยค่าแพร่มลทินมาตลอดนะครับ พวกเขามักจะบอกว่าพวกเราเป็นพรรคด้านพรรคนี่เป็นพรรคแบ่งแยกดินแดนมีผมเป็นตัวละครสำคัญนะครับ ผมอยากจะใช้คำของลิซ่าที่พูดเตือนพวกเรานะครับในหลายเวทีอย่างน้อยที่สุดที่กระบี่นะครับลิซ่าบอกว่า หนักแน่นเข้าไว้ครับทุกท่าน ในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้ เราต้องมั่นใจในพลังอำนาจของตัวเองเชื่อใจในเพื่อนที่ร่วมเดินทางกับเราและเชื่อในประชาชนจริงๆ
นอกจากนี้ค่ะยังมีผู้สมัครสสเขตทั้ง 9 เขตของจังหวัดสงขลาค่ะสลับกันขึ้นปราศัยขอคะแนนเสียง
พี่น้องเอ้
ซึ่งหลายคนก็พูดถึงกระแสซื้อสิทธิ์ขายเสียงในพื้นที่
ย พี่น้องเอ้
และมีการขอให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกพรรคประชาชน้ทั้ง2ใบเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลประชาชนให้ได้ค่ะ
ย พี่น้องเอ ย ผมรู้แล้วว่าความรักเนี่ย
แล้ววันนี้ค่ะเวทีวันนี้ก็จะปิดท้ายด้วยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคประชาชนค่ะแล้วก็จะมีนางสาวภคมลหนุนอนันต์นายพริศวัชรศิลป์แล้วก็นายรังสิมันต์โรมขึ้นเวทีปราศัยด้วยค่ะซึ่งนอกจากเวทีปราศัยแล้วก็ยังมีการจัดพื้นที่รณรงค์เชิญชวนให้มีการลงประชามติเห็นชอบการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
8 กุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ
พี่น้องเอ้
ค่ะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือ
ย
บรรยากาศสดๆณตอนนี้ค่ะมีคุณรังสิมันต์โรมที่ถือว่าเรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับที่มารอดูการปราศัยวันนี้ได้อย่าง เนืองแน่นกันทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยภาพบรรยากาศช่วงนี้ไป
พี่ น้อ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันค่ะ
ง แม่ ท่าทาง เราน่าจะปักธงสีส้มได้แน่เลย พร้อมแล้วยังกับความเปลี่ยนแปลง พร้อมไหม พี่น้อง
เข้าหน้าหน่อยทีเหรอคะ
ผมจะไม่มาแหลง ในเรื่องนโยบาย เพราะเรานำเสนอนโยบาย มาเป็น น่าจะเป็นเดือนแล้วนะ จนพรรคอื่นเขาเอาไปเป็นแนวทางทำเหมือนเราแล้ว ดังนั้นวันนี้
ค่ะตอนนี้ก็ถือว่า
จึงไม่ใช่วัน
บรรยากาศที่ลานหน้าสถานีรถไฟตอนนี้ถือว่าค่อนข้างคึกคักทีเดียวค่ะมีคนทยอยกันเข้ามาฟังเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคประชาชน
ที่จะมาบอกว่า นโยบายพรรคนี้กับนโยบายพรรคนั้น ใครดีกว่าใครเพราะเขาเอาของพรรคประชาชนไปหมดแล้ว
ซึ่งวันนี้ก็จะมีการปิดท้ายด้วย นายกเท้งค่ะที่พวกเขารอที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันค่ะ
แต่วันนี้ ผมอยากจะให้พี่น้อง
ขอบคุณคุณพัสรานะครับบินหลาดงเนี่ยท่านผู้ชมคือนกกังเขนดงนะอุปนิสัยของมันก็คือมันจะรักถิ่นหวงถิ่นอาจจะเป็นธีมของเขาก็ได้